Athirat Family
สวัสดีค่ะ Athiratfamily วันนี้เราอยู่ที่สวนสีเมืองนะเพื่อนๆสวนสีเมืองเราจะไปดู อ้าวสวนสัตว์ทำไม เราจะไปดูการแข่งเรือนะเพื่อนๆอยู่ การแข่งเรืออยู่ที่ หนองประจักษ์นะเพื่อนๆโอ้ย เราจะดูการแข่งเรือที่หนองประจักษ์นะเพื่อนไป ไปดูกัน ตอนนี้เราถึงทางเข้างานแล้วนะเพื่อนๆเราก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะเพื่อนๆนะปะ
ร้านขายของเพียบเลยนะ ได้เราไปซื้ออะไรไปฝากฝากแม่กับหลานมา
ใช่ใช่ ไม่รู้ต้องไปดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินไหม
อย่างนี้ยี่สิบบาทสิบบาทมีร้อยเดียวนี่อิ่มแป้แล้วนะ
โอ้โห ของกินเพียบเลยนะเพื่อนๆน่าได้กินหมึกย่างอ่ะ
อ่า
โอ้ยของกินเพียบเลยว่ะพ่อ
ถนนทั้งเส้นถนนรอบหนองประจักษ์นี้ มีแต่ร้านอาหารเต็มไปหมดเลย ประมาณเป็นร้อยร้อยร้านเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะนะ
ได้ เยอะมากๆไม่รู้จะกินอะไรดีแต่ตอนนี้เห็นหมึกย่างเลยกินหมึกย่าง
เอาไปฝากพี่โมด้วยเอาเอาสี่สิบบาท นะ สี่สิบบาท
ก็ดาชอบเป็นแบบนี้ นี่ได้มาแล้วนะเพื่อนหมึกย่างเราเดี๋ยวขอชิม
ห้าบาทจิ้วเดียว
ห้าบาทเดี๋ยวขอชิม
จืด ส่วนใหญ่จะเป็นจืดๆนั่น
น้ำจิ้มไม่ไม่เด็ดเท่าไหร่วะ
ส่วนมากพวกไอ้ปลาหมึกย่างพวกนี้มันหาร้านอร่อยยากตรงที่มัน น้ำจิ้มมันจืดครับ
ว้าวไม่
หาน้ำจิ้มรสเด็ดยาก ส่วนมากอะเป็นอย่างนั้นแหละ
ว่านโมกับไออุ่นจะกินได้อยู่หรอกเพราะว่ามัน มันไม่เข้มข้นเท่าไหร่
เดี๋ยวคนถ่ายต้องลองมั่งดิ พอพอเห็นแล้วของน่ากิน
เป็นไงบ้างคะคุณ
มันก็พอกินได้ครับ แต่ว่า น้ำจิ้มมัน
มันไม่เด็ดเนาะ
น้ำจิ้มมันไม่น้ำจิ้มมันยังไม่ค่อยแบบเข้มข้น เจอแล้วของน่ากินอ่ะ
อะไรอ่ะ
นะ ยังไง ก็เอวลอยมีสะดือขึ้นอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรของนายเนี่ย
นั่นไงของ
เจอแล้วค่ะของน่ากิน ไข่ปิ้ง <laughs> เดี๋ยวไปซื้อแป๊บ หลังจากที่กินปลาหมึกแล้วไม่ผ่าน <laughs> ซื้อไข่ปิ้งนะเพื่อนๆ
เมนูคนรวยกินนะครับแต่ละอย่างพวกเรากินนะ พื้นๆพวกเราไม่กินนะครับ
ได้มาแล้วนะเพื่อนๆไข่ปิ้ง หวังว่าจะอร่อยนะคะ <laughs> ผิดหวังกับร้านปลาหมึกมาละ
เมนูคนรวยครับอย่าอิจฉาครับเมนูคนรวยอย่าไม่ต้องอิจฉาพวกเราครับ เป็นไงผ่านไหม
อืม
อร่อย
อร่อยอร่อยค่ะอันนี้ผ่าน
มัน รสชาติมัน ธรรมชาติดีเนาะ
ใช่ไม่ปรุงแต่งเยอะอร่อย อันนี้กินให้ผู้ชม
เมนูประเภทไข่ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นไข่ ไข่ไข่เจียวไข่ อะไรอ่ะนี่ไข่พวกนี้ประเภทไข่ไข่เนี่ย เอาจืดไว้ก่อนนะครับเป็นธรรมชาติถึงอร่อย ถ้าเค็มเนี่ยนี่จบเลย เมนูประเภทไข่
อันนี้อร่อย อร่อย
กินแบบชิวๆเลยบ่นะ
อร่อย ระหว่างนี้คุณสอนศักดิ์ก็กิน ผัดซีอิ๊วนะเพื่อน
ลาด ลาดหูครับ
อะไรอะไรของนายเนี่ย ผัดซีอิ๊วของเรา
เอาไม่ว่าลาดหน้าว่าจะเล่นมุกลาดหน้ามันอะไรนะ พันดิวเหรอ
หาได้มาดิ
ถือถ้าว่าคิดว่า ไม่ได้ยินแล้วกันนะครับลืมลืมมันมันผัดซีอิ๊วไม่ใช่ราดหน้า เมื่อกี้เลยว่าจะเล่น มุกลาดหู นี่นะมุกมันขำทำห้าบาทสิบบาทนี่นะ ทำไม อาจจะได้เมียเด็กเหมือนผมนี่แหละ เราไม่ใช่เด็กธรรมดาซะด้วย เด็กปัญญาอ่อน
อืม
แต่ถ้าน้องเขาบอกว่า ถ้ากูปัญญาดีคงจะไม่มาเอามึงหรอก
ไอ้ได้ได้ได้มึงดีได้วะ
แต่นาเมื่อกี้ถามพี่เจ้าหน้าที่เขาพี่เขาว่าไงนะ เราเราถามว่าวันนี้แข่งกี่โมงพี่เขาว่าไง
พี่ก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้า เรามาผิดวันแล้ววันนี้เป็นพิธีเปิดนะเพื่อน ไม่ได้แข่ง
วันนี้ก็ถือซะว่า
มาดูบรรยากาศก็แล้วกัน
มาหานั่งอะไรกิน นิดๆหน่อยๆของกินเยอะนะครับของกินเยอะมากๆเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่หิวเนี่ย ซื้อ ซื้อไอ้ลาดหูมายังกินไม่หมดเลยนี่ ก็เลยมันมันก็เลยยังไม่หิวอะไร เดี๋ยวเราดูคนสวย
แต่ว่าไข่กิน ฟองที่สามแล้ว
วอนะครับผม <coughs> วอนะครับ <coughs> ป้าเขาเอากล้วยทับมาขายนะครับแต่ผมเราอิ่มนะ
ทุย
อะไรชนะนาทำไมทำกิริยาอย่างนั้น เพราะมันเปลือกไข่ติดคอ
เผื่อไข่ติด
อืมโอ้ตาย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 
สาวอุดรสาวรอนอนะเพื่อนๆ โอเคเราจะไปรับแม่กับหลานแล้วนะเพื่อน
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ทำยังไงเข้ามาดูเขาแข่งเรือด้วยกันแล้วกัน